สวัสดีค่ะ ดีนะคะ ดีจากช่องดีดี Channel ค่ะ วันนี้เราก็งมมืดเหมือนเคยนะคะ <laughs> ดีดีชอบมืดๆนะคะ
ชอบมันมืดชอบมากกะทิมันมืด
อะไรลูก ระวังล่วงลูกระวังล่วงนะ นั่งอยู่ซื่อ นั่งอยู่ซื่อๆอะไรอะไร น้องมุกตานั่งอยู่ซื่อๆนั่งอยู่ซื่อ บรรยากาศนะคะ จะประมาณนี้นะคะ วันนี้เราก็มืดอีกเหมือนเคยนะคะ2 วัน 3 วันซ้อน โอ้ อะไร ฮะ ไม่ร้อนไม่ร้อนเดี๋ยวพัดลมเป่าให้นะ อย่าเรื่องมากเรื่องมากนะ เราทำที่อยู่ตลอดเลย นี่คือการฉาบอย่างเร่งรีบนะคะเอ้ย ฉาบเลยเนาะ เป็นอะไรเนี่ย คุณเทเนาะเท พื้นอย่างเร่งรีบนะคะ ปาดปาดจวดจวดจวดเลยค่ะ ช่างดี Channel ค่ะ ดี Channel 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 วันนี้เราก็ทำงานมืดตลอดนะคะ เพราะดีๆชอบมืดๆ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์นะคะที่เข้ามากดเข้ามาติดตามช่องดีๆ Channel นะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ เราก็เกาะติดทุกสถานการณ์นะคะ คุณลงมาเราก็ลงนะคะ
เขาพาไปเกาะเขาพาไปเกาะ สถานการณ์ลุงเจ้าของมาเกาะสถานการณ์ดีๆว่าออยเอาจะแนว
ก็ไม่รู้จะไปตะเกาะใครค่ะ เกาะคนอื่นก็ผิดนะคะเกาะผัวนี่แหละค่ะ โอ้กับบ้านหนึ่งในป้าไก่เสือนี่ นี่อะไรเนี่ย
ก้อนปูนครับ
<laughs> ก้อนปูนนะคะ ก้อนปูนงนปูนนะคะงนปูน อ้าว โอ้ เอา
ลงไปครับพี่น้องครับ
<laughs> กินข้าวอิ่มทุกตัวแล้วนะคะ ยัง
ครับผมกรุณาอย่าโอนอัวครับผม
จะวุ่นวายอยู่นะคะ ยังมี
เดี๋ยวจับไปโยยให้หมดเลยครับผม
โอเคดีจะอยู่อีกนะคะ เอา ไปหาเพื่อนละ เอาเพื่อนเลย
ครับผมมันไม่แห้งครับผม
เห็นค่ะเห็น
หยับขึ้นไปข้างบนก็ได้ครับ นั่นแหละครับผมถูกต้องที่สุด โอ้ยนอน
หมดแล้วพัดลมกันนะ
มา
พัดลมในบึ่งพัดลม พัดลมอีกน้ำเอาเจ้านะคะพัดลม
คันดาครับผม
โค้ มาได้ยังไง <laughs> ฮะ ฮะ ต่อเลยนะคะตอนนี้ดีๆก็ ทำจากตรงนี้นะคะ สงสัยจะเป็นปูนคนละสีอีกแล้วใช่ไหมคะนี่ เห็นไหมเพื่อน ปูนคนละสีมาเนี่ย นี่จะให้จบกระบะนี้นะคะ เราจะช่วยนะคะเราจะช่วยนะ เมื่อดีๆก็ทำนะคะ ทำค่ะทำให้มันเสร็จค่ะดึกเราก็ต้องทำให้เสร็จนะคะ งานนี้จะจบเป็นหน้าเป็นหน้าไปนะคะ แม่เจียวไข่ให้กิน น้ำร้อนอ่ะเดี๋ยวแม่เจียวไข่ให้ ไม่น้ำอ่ะเดี๋ยวจะเอาอะไรอีก หนักแล้วตอนนี้ก็หนักแล้วนะ ดีเจค่ะน้ำค่ะ หมดแล้วอะ ฮะ ยัง ที่เราเสิร์ฟน้ำไม่ใช่อะไรนะคะไม่พักค่ะต่อเลยค่ะ <laughs> เรามาดูที่สิที่กระบะปูนเหลือเยอะไหม เหลือประมาณเกือบครึ่งเนาะโอ้ไม่เยอะค่ะไม่เยอะเหลือไม่เยอะนะคะ ชุดขึ้นลำไยนะคะชุดนี้ ลำไยลำไยลำไย ตอนนี้นะคะ เราก็ ทำมาจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผมถึงนี่ครับผม
ฮะ
ถึงนี่
ถึงนี่นะคะถึงนี่
ครับผมยังไม่เสร็จครับ
อ๋อ เสร็จของวันนี้นะคะ
ครับผมใช่แล้วครับผมพอเอาวันละกระบะพอครับผม
ค่ะ
เหนื่อยครับ
โอเค เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดีเดย์ Channel ด้วยนะคะ
ครับขอบคุณที่ให้กำลังใจช่องดีเดย์ Channel นะครับผมดีเดย์ก็ขอขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ